โอเคครับกับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ คือวันนี้พี่จะมาเล่นเกมหนอน 24 ชั่วโมงนะครับทุกคน แต่ทุกคนครับมันไม่ใช่เกมหนอนธรรมดานะครับทุกคน มันคือเกมหนอนที่เราเล่นน่ะ แล้วเราสามารถถอนเป็นเงินจริงได้ครับทุกคน คือแบบมันได้เงินจริง ๆ เลยนะครับทุกคน ซึ่งมันแบบมันเป็นเกม NFT นะครับทุกคน มันก็แบบเป็นพวกคริปโตอะไรพวกนี้ครับทุกคน แต่พี่ไม่แนะนำให้น้องๆทำตามนะครับทุกคน คือการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงกับทุกคน คือโปรดขี่จักรยานในการรับชมนะครับภาพโอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่จะลองลงทุนเติมไป 10,000 เหรียญนะครับทุกคน เป็นเหรียญ SPE นะครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่จะลองเล่นเกมหนอนเนี่ย 24 ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน แล้วเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าพี่อ่ะ 24 ชั่วโมงอ่ะพี่จะได้เงินจริง ๆ ออกมาเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นพี่จะมาอธิบายเกมหนอนให้ทุกคนฟังนะครับ มันก็แบบเป็นคล้ายๆเกมหนอนที่น้องๆเล่นนะครับ บางคนก็เคยเล่น บางคนก็ไม่เคยเล่นใช่ไหมแต่มันก็แบบเกมเนี้ยมันก็คล้ายๆกันครับทุกคน คือพอเราเริ่มเกมมาจะเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมครับทุกคน เราก็ต้องแบบไล่เก็บเหรียญเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราคลิกปุ๊บเราจะแบบมันแบบ speed อะเราก็สามารถแบบไปฆ่าหนอนอีกตัวหนึ่งคือสมมุติถ้าแบบหนอนตัวอื่นมันมาชนตัวเราอะมันก็จะตายครับทุกคน พอมันตายปุ๊บอะเหรียญที่มันเก็บมาก็แตกแล้วเราก็ไปไล่เก็บเหรียญของมันอะเนี่ยแต่เกมหนอนเกมนี้มันจะพิเศษหน่อยนะครับทุกคน คือวงมันจะแบบมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆคล้ายๆพวก Free Fire PUBG อย่างเงี้ยครับทุกคน วงมันจะบีบบีบแล้วมันจะเหลือประมาณเล็กๆแค่เนี้ย แล้วหนอนมันก็ต้องแบบเอาชีวิตรอดในแค่เนี้ย แล้วใครที่แบบได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนผมบอกเลยได้เหรียญโคตรเยอะอะบอกเลยแบบ คือมันได้เงินเยอะมาก แต่ต้องแบบเล่นเป็นจริงๆนะครับทุกคน ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะครับทุกคนแบบพี่ไม่ได้แนะนำให้น้องๆลงทุนตามนะครับทุกคนแบบให้น้องๆดูเพื่อแบบเป็นความบันเทิงอะไรพวกนี้มากกว่านะครับทุกคนปะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปเล่นเกมหนอน 24 ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะครับทุกคนว่าพี่จะได้เงินมาใช้เท่าไหร่นะครับทุกคนปะเริ่มกันเลย นี่ก่อนเข้าหน้าเกมแล้วก็เป็นตรงนี้นะครับทุกคนเราก็จะไปกด Play Now เลย มันก็จะรอโหลดนะครับทุกคน นี่ก็โฆษณาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่ไปแล้วก็เชื่อม อันนี้จะเป็นเหมือนแบบกระเป๋าเงินแบบในโลกคริปโตครับทุกคน มันจะเป็นเหมือนกระเป๋าโลกคริปโตอะไรประมาณนี้เป็น MetaMask เขาเรียกว่า MetaMask นะ น้องๆเราไปศึกษาดูเองนะครับทุกคน นี่มาเริ่มเกมเลย นี่ตอนนี้พี่ก็จะมีเงิน 12,204 เหรียญนะครับทุกคน ก็เติมไปที่เรียบร้อยแล้วครับ 10,000 เหรียญ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มันจะอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ไป โอเค นี่เกมแรกของเราเริ่มแล้วครับทุกคน มันจะนับถอยหลังนี่เดี๋ยวดู มา 2 1 ไป มายัง นี่เนี่ยทุกคนเริ่มเกมมามันก็แบบเป็นหนอนตัวเล็กๆเงี้ยเราก็ต้องไล่เก็บเหรียญยิ่งแบบเหรียญใหญ่เราก็จะได้เงินเยอะนะครับทุกคน ปุ๊บเอ้ยเนี่ยเราก็สามารถคลิกซ้ายแบบพุ่งเงี้ยได้ปุ๊บ ปุ๊บแต่ถ้าเกิดเราคลิกซ้ายแล้วมันพุ่งอ่ะมันก็มีข้อเสียนะครับทุกคน ซึ่งมันจะแบบ ถ้าเกิดยิ่งเราพุ่งนานไอ้เงินที่เราเก็บมาได้อ่ะมันก็จะแบบลดลงครับทุกคน นี่เราก็จะแบบเรื่อยๆไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆอีจะไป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  ปึ๊บเหรียญเล็กเหรียญน้อยแล้วเก็บหมดนะครับ เราจะไม่โลภนะครับทุกคนนี่ ปั๊บ ปั๊บเอ้ยเดี๋ยวเราต้องโชว์ค่านี้หน่อยละเฮ้ยเอาตัวบนตัวบนดู เอาตัวไหนดีมันจะล้อมละ เนี่ยทุกคนเห็นวงด้านขวามือด้านบนปะ น่ะคือมันเป็นวงคล้ายๆแบบพวกเกม Free Fire PUBG ครับทุกคนคือวงมันจะค่อยๆบีบมาเรื่อยๆเนี่ยทุกคนสังเกตตรงแดงๆนะเนี่ยมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันจะบังคับให้เราอยู่ตรงกลางอ่ะซึ่งถ้าเกิดใครเอาตัวรอดก็จะได้เงินนะเดี๋ยวเราจะพุ่งใส่ตัวไหนตัวนี่ตัวนี้ตัวนี้ดูปึ๊บปึ๊บ อันนั้นนั่นนั่นนั่น เกือบดูพุ่งอีกทีปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เป็นไงปั๊บแล้วเราก็เก็บเหรียญตัวอย่างยาวครับทุกคนคือตอนนี้คะแนนพี่ก็อยู่อันดับ2นะครับได้ประมาณ240เหรียญเนี่ยน้องๆสังเกตคำว่า U score ครับ246เหรียญละ นี่แบบนี่คือ แต่พวกนี้นี่มันแบบจะเล่น safe นะทุกคนมันแบบไปออตรงกลางนะเดี๋ยวพี่จะขอไปอยู่ตรงกลางมั้งดีกว่า เพราะถ้าเกิดวงบีบแล้วเราจะเล่นยากนี่ปั๊บ step เลยครับเนี่ยโคดปุ๊บ เฮ้ยถอยหน่อยให้พี่เข้าไปหน่อยได้ไหม อันนี้เราก็ถือว่ายังอันตรายอยู่นะต้องค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต้องเข้าไปอยู่ดวงเนี่ยวงแม่งบีบละ8 7 6 5โอ๊ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตาย2 1เอาปุ๊บบีบละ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  อุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเราฆ่าได้ปุ๊บ สวยอย่างนี้สวย อย่างนี้สวยอย่างนี้สวยละเปิดคลิปมาสวยมาก ปั๊บ16วิวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน คือมันก็แบบลุ้นหน่อยนะครับทุกคนมือไม้ผมสั่นหมดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย คือลุ้นลุ้นลุ้นคือมันเป็นเงินจริงๆไงทุกคนมันก็เลยแบบต้องลุ้นสักนิดนึง ตื่นเต้นตื่นเต้นถือว่าสนุกอุ้ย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 โอ้โหอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 อย่าออกวงอย่าออกวง บอลนี่คลิปแรกอย่าตายนะอย่านะ อย่านะ อย่านะ อย่านะค่ะเอ้ยอย่านะค่ะ3 2 1ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะครับนี่พี่ก็ได้เงินประมาณ510เหรียญนะครับทุกคน510เหรียญเคมาปุ๊บคือบัตรสร้างห้องมันจะประมาณ250เหรียญครับซึ่งก็หมายความว่าเราได้กำไรประมาณ เกือบ300เหรียญนะครับทุกคนนี่ก็มาเป็น 10,734ละเนี่ยถ้าเราซื้อไอเขาเรียกว่าอะไรซื้อบัตรเข้าห้องก็250เหรียญปุ๊บมันก็จะตัดเงินไปใช่ไหมแล้วเราก็จะกดเล่นปุ๊บ เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคน และเดี๋ยวพี่จะมาลองเล่น 24 ชั่วโมงนะครับทุกคน และน้องๆจะมาดูนะครับทุกคนว่าพี่อ่ะจะได้เงินจริงๆอ่ะออกมาใช้ได้เท่าไหร่นะครับทุกคน ป้าเดี๋ยวพี่ขอตัวเล่นเกมหนอน 24 ชั่วโมงก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่จะมาแบบมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีประมาณ 10,000 ตีไป 10,000 เป๊ะๆแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวพี่เล่นเรื่อยๆก่อน แต่เราจะไม่โลภนะทุกคน เราจะทำวงใหญ่ๆไว้เพื่อที่แบบวงมันบีบใช่ไหมมันก็ได้แบบเข้ายาก เอ้ยมันจะเข้ามาตรงกลางไม่ได้มันก็โดนบีบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไฟดับ โอ้ย ทุกทีเลยแม่งเวลากูจะได้เงินเยอะๆเนี่ยเป็นอะไรวะโอ้ เฮ้ยหรือผีหลอกวะทุกคน เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีหลอกเปล่าวะ เหี้ย เฮ้ยนี่คือไม่ได้แก้นะทุกคนเนี่ยจริงๆเลยนะทุกคน เฮ้ยไปดูข้างนอกดิ โอ้ เหี้ยข้างนอกมืดหมดเลยอะ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย แล้ววันที่กูไม่ถ่ายคลิปแม่งก็ไฟไม่ดับด้วยนะ เดี๋ยวดูข้างนอกดิ โอ้โหข้างนอกนี่ก็คือแบบ ไฟฉุกเฉินครับทุกคน โอ้โคตรเซ็งเลย โอ้ยครับทุกคนเดี๋ยวเรารอให้ไฟมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อให้ครบ24ชั่วโมงนะครับทุกคน <sighs> เซ็งว่ะเสียดายตาตะกี้มากเลยได้เหรียญเยอะด้วย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปพี่ขอเล่นเกมหนอน24ชั่วโมงเลยนะครับทุกคนคือแบบไม่กินไม่อาบน้ำไม่นอนเลยครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะครับทุกคนว่าพี่อ่ะจะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับภายใน24ชั่วโมงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอ24ชั่วโมงแล้วเรามาเจอนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ได้เล่นเกมหนอนมาครบ24ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนโอ้โหคือแบบง่วงมากแล้วก็แบบหิวข้าวมากเลยเราจะมาดูนะทุกคนว่าตอนนี้พี่มีเหรียญเท่าไหร่คือพอเมื่อวานพี่เล่นได้ประมาณ 13,000 กว่าพี่ก็แบบได้ถอนเหรียญออกมา 10,000 แบบเพื่อแบบเอาทุนกลับมาก่อนครับทุกคนแล้วพี่ก็แบบเล่นไปเรื่อยๆเอากำไรเล่นไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้พี่มีเหรียญเท่าไหร่รู้ไหมทุกคนนี่ดูครับตอนนี้มี 9,199 เหรียญนะครับทุกคนโอ้โห24 ชั่วโมงได้ 9,199 เหรียญเดี๋ยวเราจะมาคิดกันนะครับทุกคนว่าแบบได้เท่าไหร่นะครับทุกคนตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ประมาณ 0.09958 สตังค์แล้วพี่ได้ประมาณ 9,199 คูณกับ 0.09958 อ๋อ พี่จะได้เงินเท่ากับ 916 บาทนะครับทุกคน โอ้โห 24 ชั่วโมงได้เงิน 916 บาท ก็ถือว่าแบบก็พอกินข้าวได้วันหนึ่งครับทุกคน โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปแนะนำทุกคนสำหรับน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปอะไรต่อก็สามารถเม้นบอกด้านล่างได้เลยครับทุกคน แล้วเจอคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย